สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับนานาครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสุขุทุกคนครับมื้อนี้ผมช่องพงษ์ศักดิ์แสงเสน Channel เนาะครับผมจะมาพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวครับ ทอดหนังหมูกรอบเนาะครับพี่น้องใส่เกลือเนาะครับแซ่บๆพี่น้องแล้วก็มื้อนี้สิบ่แม่นพริกหนุ่มนะครับคลิปนี้ สิเป็นแจ่วบองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง แจ่วบองนี่เราสามารถเฮ็ดกินได้เองเด้อครับ พี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นหรือว่าบ่อ่าบ่มีวัตถุดิบ ก็ซื้อสามารถซื้อได้เนาะครับอยู่ตามชุมชนเนาะพี่น้อง นี่เนาะครับ นี่เป็นข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้อง หอมๆขาวๆอ่อนๆนุ่มๆครับ มาพี่น้องมา กินข้าวกับทอดหนังหมูกรอบพี่น้อง หนังหมูนี่เราสามารถซื้อวัตถุดิบ มาทอดเองได้เด้อครับ ถ้าเราบ่มีเวลาได้ทอด บ่มีอุปกรณ์ทอดเราก็ซื้อเพิ่นกินครับพี่น้อง ราคาก็ หาเบิ่งครับ ร้านใดแซ่บร้านใด ราคาถูกแซ่บครับ พี่น้องก็หาเลือกซื้อเบิ่งเอา แต่ของผมซื้อมา ในราคา โลละสิบกว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แบ่งขายให้เนาะพี่น้องเนาะคือว่าช่วงแรกเพิ่นก็บ่ทันมีลูกค้าพี่น้อง หรือว่าเราไปซื้อตามชุมชนก็ อยู่ก็ไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ร้านราคาสิบ่ส่ำกันเดะ ราคาสิบ่ส่ำกัน อันแผงขายหมูเนาะพี่น้องเนาะ ตามตลาดนัดตามตลาดนัดชุมชนเนาะครับเนาะ ลางหม้องเพิ่นก็ขายส่ำกัน ลางหม้องก็ลางร้านเพิ่นก็ราคาก็คลาดเคลื่อนกันบ่หลายเนาะครับเนาะ ผมซื้อมา โลละ ลางเทื่อก็สิบบาทครับพี่น้อง ลางเทื่อก็สิบบ่เกินยี่สิบเนาะพี่น้องเพราะได้เนื้อมานำเนาะครับสิบ่มีแต่หนังหมู ลางเทื่อก็ยี่สิบบาท ลางเทื่อก็ สิบบาทหายี่สิบบาทพี่น้องลางเทื่อสิบสามบาทลางเทื่อสิบห้าบาทเนาะครับเนาะ ก็บ่เกินยี่สิบบาทเนาะครับ ที่เพิ่นขายให้ผมเนาะครับเนาะ นี่มันเพิ่นสิขึ้นแล้วบุพี่น้อง <laughs> นี่ผมก็บ่บ่รู้กับเพิ่นคือกันเนาะครับเนาะ เพราะเราบ่ได้ผูกมัดเนาะครับ เขาเจ้าจะกำไรเขาเจ้าก็ขายล่ะพี่น้อง พี่น้องมีกำไร ที่ อยู่ ขายของก็มีกำไรอยู่ใน อยู่ในราคาที่มีขอบมีเขตเนาะพี่น้องก็ราคาพึงที่เราพึงพอใจเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ขายนะครับ มีแมคโครนำเด้อครับพี่น้องแมคโครอั่น แมคโคร อีหลีเด้อครับ อันคือว่าอยู่ในพื้นที่ผู้ใดเห็นคลิปนี้แมคโครอั่น อ่า ผู้ใดอยากจ้างแมคโครไป เตรียมที่พี่น้อง หรือว่า ขุดบ่อสาหรือว่าเตรียมที่ เฮ็ดเป็นรูปแบบทรงใด ถมโคกถมหยังจั่งซี้พี่น้อง เอ่อมีอยู่สองคันเนาะครับเนาะ ที่พร้อมที่จะ ไปช่วยครับพี่น้องแล้วก็มาฟังราคาเนาะครับเนาะ ราคาก็มีอยู่ ร้อยสามสิบห้าแรงก็ชั่วโมงละสองพันบาทเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ สองร้อยสิบแรงเนาะพี่น้องเนาะชั่วโมงละสองพันห้าร้อยบาทเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่า นี่เป็นเบอร์เบอร์โทรผมเนาะพี่น้องเนาะ เบอร์โทรผมศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สี่หก สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาทวนอีกอีกอีกเที่ยวหนึ่งพี่น้อง ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สี่หก สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ ก็ยังผมบอกฮอดไสล่ะเรื่องแมคโคร เดี๋ยวผมมันผมช่วยเหลือพี่น้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยเหลือกันก่อนเว้าเว้าเรื่องว่ามีแนวสิได้ช่วยเหลือกันนำเพื่อพี่น้องเห็นคลิปนี้ว่าเออ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยู่ในพื้นที่พี่น้อง ถ้า เป็นตาไปหลายได้เออถ้าเป็นตาเหลือค่าน้ำมูกน้ำมันพี่น้อง ไปจังหวัด ใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดข้ามจังหวัดก็ไปให้ได้เด้อพี่น้องถ้าถ้าถ้าชั่วโมงเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าทีมงานเพิ่นก็เหลือ ค่าค่าค่าแรงเพิ่นก็เหลือค่ารถค่าน้ำมันหรือว่าไปซุนั้นเหลือเหลือกำไรพอได้มา มีรายได้เสริมพอมีรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะราคาที่ผมบอกเนาะครับ แล้วก็ เรื่องรถดินเนาะพี่น้องเนาะราคามันอยู่บ่หลุดสองร้อย บ่เกินสองร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานที่ผมบอกนี่ก็โทรมาเดี๋ยวก็จะมาเว้ากันเนาะครับ จะมีระบบอ่าเจ้าเจ้ามีดินเนาะครับพี่น้องมีดิน อ่าขุดดินผมสิขุดบ่อให้เนาะครับขุดบ่อให้เอาดินไปขายรถละบ่หลุดสองร้อยบ่เกินสองร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะราคาจั่งตกลงกันเนาะครับเนาะ แล้วก็คือจั่งเจ้าโยกย้ายดินอยู่ในที่เจ้าเจ้าสิขุดบ่อ ขุดเอาดินอยู่ในที่เจ้านั่นล่ะแปลงดินเจ้าล่ะเอามาถมโคกในที่เจ้านั่นล่ะ ก็รถก็ราคาก็บ่หลุดสองร้อยบ่เกินสองร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะ หรือว่า เจ้านี้เจ้าข้างเคียง เพิ่นสิขุดบ่อ แต่ว่าเพิ่นบ่เอาดิน บัดนี้เอาไปขายให้ที่ข้างเคียงก็ราคาบ่หลุดรถละสองร้อยบ่เกินสองร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะ หรือว่าสิ ขุดอยู่ในที่เจ้าของอืมเอารถไปแล่นเนาะครับเนาะรถไปแล่น เอาย้ายจากปลายนามาไว้หัวนาจั่งซี้ก็รถละบ่หลุดสองร้อยบ่เกินสองร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็เบอร์โทรก็เบอร์นี้แหละครับพี่น้อง ชั่วโมงถ้าบัดถ้าจ้างชั่วโมง ก็ชั่วโมงละ สองพันเนาะครับร้อยสามสิบห้าแรง แล้วก็ อ่าร้อยสิบแรงก็ชั่วโมงละสองพันห้าเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็เราก็จั่งมาเว้ากันว่า ถ้าข้ามต่างอันนี้เว้าถึงพี่น้องอยู่ต่างจังหวัด ถ้าชั่วโมงเพิ่นน้อย ไปแล้วบ่เป็นตาเหลือ อ่าค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟเป็นตาเหลือ บ่เป็นตามีกำไรน่ะพี่น้อง ถ้ามันกลับไกลหลายถ้าค่าน้ำมันไปก็ก็มีอยู่ แต่ว่าถ้าไปได้งานหลายชั่วโมงก็เป็นตาไปเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเข้าใจคำของผมเนาะ แต่มันอยู่ใกล้ อยู่ใกล้อยู่ในพื้นที่อั่นกุดชุมเนาะพี่น้อง กุดชุม ในพื้นที่กุดชุมก็ประมาณ สามสามชั่วโมงขึ้นหรือห้าชั่วโมงเอ้ยสี่ชั่วโมงขึ้นบ่พี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ นี่เดี๋ยวเนี่ยจั่งโทรมาถามเด้อตัวนี้ ว่าสามชั่วโมงขึ้นบ่หรือสี่ชั่วโมงขึ้นห้าชั่วโมงขึ้นสิอยู่ราวๆนี้พี่น้องจั่งโทรมาถามว่าทีมงาน อ่า อ่าขั้นต่ำเพิ่นเพิ่นสิมาจักชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้แหละครับประมาณสามหาห้าห้านี่ล่ะขั้นต่ำ ขั้นต่ำเนาะครับ พี่น้องจั่งโทรมาถามจั่งโทรมาเว้าเนาะครับ เพราะว่าผม จะได้เว้ากับน้าเนาะครับ ที่เพิ่นเว้ากับผมไว้ ก็มีแต่น้าน้าน้าอีหลีนะครับ ตอนนั้นมี รถแมคโครรับจ้างเนาะครับแล้วเพิ่นก็ประกอบอาชีพมี พวกไอ้ หอจอกเพิ่นเนาะครับกับปรีชาก่อสร้างบ่พี่น้องหอจก พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เนาะถ้าผมจำบ่ผิด อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามแม่บ้านผมให้เนาะครับ อ่าพี่น้องเข้าไปไปเบิ่ง ข้อมูลได้เนาะครับอยู่หอจกปรีชาก่อสร้างเนาะครับหรือว่าติดต่อมาเบอร์ผมได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะมีอ่า ยกบ้านย้ายบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งอาชีพของเพิ่นยกบ้านย้ายบ้าน แล้วก็ แล้วก็เป็นต่อเติมบ้าน เนาะครับเนาะจั่งจั่งผมก็ทันได้ถามเพิ่นรายละเอียดเรื่องต่อเติมบ้านหรือขึ้นขึ้นบ้านใหม่ อันหนึ่งนี่เพิ่นรับบ่ก็บ่รู้คือกัน แล้วก็มียกบ้านดีดบ้านลากบ้านย้ายบ้านเด้อพี่น้องอันหนึ่ง ราคาพี่น้องจั่งโทรมาถาม แล้วเพิ่นก็จั่งไปเบิ่งหน้างานนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากอ่าอยากให้ไปช่วยเด้อพี่น้องเด้อประมาณนั้นแต่ว่าพวกผมก็ตัดสินใจบ่ได้คือกันว่า ราคาบ้านส่ำนี้สิย้ายราคาส่ำใดต้องเว้ากับเพิ่นเองเด้พี่น้อง เว้าเพิ่นเอง เพราะพี่น้องสิช่วยกัน ถ้าแม่นติดต่อมาเบอร์ผมที่ผมให้พี่น้องไปแล้วก็เรื่องแมคโครเด้อพี่น้อง แล้วก็เรื่องอ่า ไม้เรื่องไม้ไม้เศรษฐกิจพี่น้องพวกลานมันลานหยังเพิ่นก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ลานมัน มีมีมันเพื่อจะเอาไปขายลานเพิ่นเนาะครับ แล้วก็มีไม้ยูคามีข้าว น่าจะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ร้านเพิ่นรับซื้อเนาะอยู่ในอยู่ อยู่อยู่พื้นที่เนาะครับก็สิมีไม้ยูคามีข้าว มีมันสำปะหลังบ่พี่น้อง น่าจะประมาณนี้พี่น้อง ถ้าเบอร์ที่ผมให้ไปเป็นเบอร์ผมนะครับ เรื่องมันเรื่อง ราคามันเรื่องราคาข้าวพี่น้องยังโทรไปถามเพิ่นเองเนาะครับเรื่องราคาไม้ยูคาเนาะ หรือว่า เรื่องรถเนาะพี่น้องให้คนเพิ่นมาตัด พี่น้อง ให้คนเพิ่นมาตัด พี่น้องเขาเบิ่งเพื่อติดต่อเพิ่นได้ หรือว่าโทรมาทางผมเนาะครับ อันพี่น้องบ่มีคนตัดแล้วก็บ่มีร้าน อยากได้ร้านอยากได้ร้านรับซื้อนำเองเลยแล้วก็ทีมงานตัดเพิ่นตัดตันละจักบาทเนาะพี่น้องหรือว่าพี่น้อง เว้าเป็นตัน มีเพิ่นมาก็มีคนมีรถแล้วก็มีเครื่องมือเนาะพี่น้องมาตัดเพิ่นคิดเอานำตันจักบาท หรือพี่น้องสิเว้าแบบ ตัดเป็นตันแล้วอยากเบิกเงินก่อน สิเอาไปใช้จ่ายก่อนก็จั่งเว้ากับเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้องมีไม้จักไร่ ก็หรือว่าสิเว้าแบบขาย แบบว่าเว้าขายแบบว่า เหมากันเลยเออ ก็จั่งเว้ากับเพิ่นเนาะครับเนาะเออได้ก่อนนี้ก่อน แต่ว่าผมก็แนะนำว่าตัดเป็นตันดีกว่าพี่น้องแฟร์ๆถ้าอ่าได้ซุทางเนาะครับเราก็ตกลงราคากันได้ซุทางแต่ว่าถ้าเหมา เนาะพี่น้องมันต้องถ้าตาบ่ถึงบ่คมอีหลี ต้องมีผู้ได้เปรียบเสียเปรียบเนาะพี่น้องบ่บ่ผู้รับเหมาก็เจ้าของไม้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ ประมาณนั้นเนาะแต่ที่ผมตัดอยู่ในพื้นที่ก็ ผมเฮ็ดอยู่ก็ตัดละสามร้อยห้าสิบบาทครับ เพราะว่าเพิ่นต่อรองกันกับ หม้องที่ได้กันก็สามร้อยห้าสิบถ้าหม้องหม้องที่เว้ากันอยู่นั่นมันตัดกันอยู่นั่นสี่ร้อยกับสามร้อยเนาะพี่น้องมามาคนละครึ่งทางก็ลงสามร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ไปขายให้พร้อม ก็มีผู้ทีมงานตัดอยู่เนาะครับ คนที่จะเว้ากันจั่งซั้นพี่น้อง ควรต่อรองกัน ก็ก็เหลือครับ ผู้เฮ็ดเวียกเก่ง มื้อละห้าร้อยขึ้นพี่น้อง หักค่ารถค่า น้ำมันค่าเครื่องจักรแล้วพี่น้องเหลือแต่ค่าแรงเราน่ะผู้เฮ็ดเก่งน่ะมื้อละเจ็ดแปดร้อยก็ได้พี่น้อง
พี่แต้ม
ต่อหัวต่อคน
แต้ม
ว่าบ่ได้ มื้อละห้าร้อยก็มีมื้อละร้อยสองร้อยก็ได้พี่น้องมื้อใดเฮ็ดงานบ่ออกนะ
แต้ม ไปอาบน้ำ อย่ามาอายมาเอ่ย
มื้อละมื้อละร้อยก็ได้อืมมันเป็นเพราะหยังเอาพี่น้องว่า
อยู่นี่เดี๋ยวไล่สดอยู่นี่เดี๋ยว
เป็นเพราะหยังเอา
โอ้ขาตัวอันขาตอนอันกล่องมันยังดีด้วยกัน มาคุยไปพี่อย่าง
ผมไปตัดนะพี่น้อง มื้อละร้อยก็มี มื้อละเจ็ดสิบแปดสิบก็มี
โอ้โห
บ่ได้ เฮ็ดงานบ่ออกพี่น้องบ่เพิ่นบ่ได้โกงเดะ
อ้าว
ตัดน้ำหนักไม้บ่ได้
รถเขาเสียไปให้
ไปตัดรับจ้างเพิ่นตันละสามร้อยห้าสิบนี่ล่ะบ่เกินสี่ร้อยนี่ล่ะ
มันก็สิสองคันมันก็รถมันน่ะ
บ่หลุดสามร้อยนี่ล่ะส่วนมากสิเว้ากัน
สองคันกับเด็กหน่อย สี่คัน
ต่อรองกันสิให้กันอยู่ สิให้ให้ให้กันช่วยกันอยู่ราคาสามร้อยห้าสิบล่ะพี่น้องได้ราคาราคาได้กันแล้วเดะ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณไหน
สามร้อยห้าสิบแล้วเดะ เว้ากันแล้วอืม บัดนี้ ก็ไปช่วยกันล่ะ แต่งานบ่เดินพี่น้องเป็นนำหยังบัดนี้ ได้ หักค่ารถค่า เลื่อยค่าน้ำมันออกแล้วพี่น้องเหลือคนละ เจ็ดสิบแปดสิบแต่งานก็บ่แล้วเดะต่อมื้อน่ะแหมพี่น้อง บ่ได้ตั๋วพี่น้องเดะมื้อนี้คือจั่งสิหักหักแล้วนี่เอ้าครับคือค่ำไวแท้ คือค่ำไวแท้เอ้าได้ผู้ละร้อยอ่าหักค่าอันนี้ออกแล้วก็มาไล่กันนะพี่น้อง ตันละสามร้อยห้าสิบมื้อนี้เราตัดได้จักตัน บัดนี้มาคิดเป็นกิโล
เอาไว้ว่าเขียนว่างาม
คิดเป็นกิโลมันตกโลละจักบาทพี่น้องก็มาหารกันหักหารค่ารถหารค่าเลื่อยหารค่าน้ำมันเสียค่าแรงเราแล้วล่ะ
เหนือ อืม
เอ้า
อืม
คือได้อั่น
อืม
เขาคือเหลือได้น้อยแท้ฮ้วย ก็บ่มีไผโกงไผเดะล่ะแม่นบ่พี่น้องบัด แสดงว่าเราเฮ็ดงานบ่ออก เฮ็ดงานเฮ็ดงานช้าพี่น้อง ผมก็สรุปเลยว่า
แคบหมู
เราต้อง
ผมมี
เฮ็ดงานไวกว่านี้แม่นบ่ แต่ว่าชุดเพิ่นได้ก็ได้อยู่ชุด
เพราะมันกิน
ละห้าร้อยสี่ร้อยขึ้นได้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่เจ็ดตกไปเจ็ดแปดร้อยเขาเจ้าก็ได้อยู่
ก็ยังไหลสดอยู่บ่เบิดเลยยังไม่กิน
ราคาเดียวกันพี่น้อง
นี่ยังว่าไปนั่งมีเงินเลยแบบเป็นที่กัน
มันต้องฟังยามใดก็ได้อยู่อืม
เสีย
ยามใดก็ได้อยู่สามสี่ร้อยอืม
โอ้ยสิบ่มีแต่มาเบิดเลยผู้นั้นให้ผู้นั้นให้แล้วก็ไปโตแต่กันทีแล้วก็สิเบิดไปเนาะพี่
อัน ได้หกเจ็ดร้อยก็ได้อยู่แต่ว่าผมรู้แล้วว่าหมู่เฮ็ดงานบ่หยุดบ่เซาล่ะ ยาบ่สูบล่ะ
ทีเสีย
สิพักก็ยามเที่ยงพักซ้ำบ่ดอก
ทีแล้ว
รู้แล้วว่าหมู่ เฮ็ดงานแปดชั่วโมงนี่หมู่ใช้ให้คุ้มค่าแล้วล่ะ แล้วอุปกรณ์ก็บ่ร้างพร้อม
เวลาอยู่จ้า
เลื่อยก็สิบ่ร้างล่ะพี่น้อง พวกเลื่อยพวก น้ำมันก็สิซื้อมาครบ
แต่ว่าเพิ่นสิได้บ่ล่ะมันสิกลับขึ้นได้บ่ล่ะ
เพราะเฮ็ดงานต่อเนื่องเลยนั่นแหมพี่น้อง อันนำเจ้าของแม่นหยังดอกหน่อยหนึ่งเลื่อยร้าง หน่อยหนึ่งอั่นคนเซาเมื่อย หน่อยหนึ่งน้ำมันเบิดไปซื้อน้ำมันก่อนเด้อ หน่อยหนึ่งโซ่เลื่อยขาดหน่อยหนึ่งเลื่อยบ่เข้าหน่อยหนึ่งเลื่อยวูบ
มีตายไปสิ
หน่อยหนึ่งอั่นประมาณนั้นล่ะพี่น้อง อุปกรณ์บ่ครบ มันก็เลยได้เงินอยู่หลักที่ผมเว้าหั้นล่ะหลักร้อยร้อยน้อยน้อยหาสองร้อย หลักสิบเนี่ย
สูงอยู่เด้ล็อกเบิดแล้วเด้
ถ้าหมู่เพิ่นอุปกรณ์ครบบ่ได้เอาเลื่อยบ่ร้างบ่หยัง เพิ่นก็เฮ็ดงานแปดชั่วโมงบ่เพิ่นได้มื้อละ เท่าใดมื้อละห้าร้อยหาแปดร้อยพู้นล่ะ
ไอ้เด้ น้ำยังแซ่บเด้อล่ะ มันพอรู้จ้ะ เป็นพอบ่ ไอ้ ไม่พออยู่ เฮามันดีนำคนบ่
ผมบอกครบไปเนาะพี่น้อง
เขาบ่สอนก็สร้างเขา
อืมวันครบแล้วเนาะ
แต่ขอให้เจ้าเจ้าบ่ให้
เลื่อยร้าง เลื่อยวูบ
น้ำมะพร้าวมันแซ่บเด้
เลื่อยบ่เข้า พอพอบัดนี้เลื่อยบ่วูบเลื่อยบ่ร้างเลื่อยเข้า น้ำ น้ำมันครบอุปกรณ์ครบครบเบิดทุกอย่างคนขี้คร้านบัดพี่น้อง เขาไม่รู้ บัดนี้พี่น้องเคยเห็นอั่น
เขาเขาเขาเจ้าย้านขอกินเนาะ
อั่น
เขาเขานิสัยเพิ่นก็ขออยู่
แล่นไปหั้นไปนี่บ่บัด ถ้าบ่ไปก็เว้านั่นเว้านี่นอนอยู่อั่นอยู่หั้นล่ะบ่เฮ็ด
นิสัยว่าเขาเจ้าว่าให้ขอขอแล้วว่าบ่เคยขอเนาะ
กินอั่น บ่เฮ็ดหมู่เฮ็ดจั่งเฮ็ดบัด
แต่ขอก็ต้องให้แต่คน
อั่น บ่ว่าหมู่เฮ็ดบ่เฮ็ด อั่นหมู่เฮ็ดจั่งเฮ็ดจั่งซั้นก็ ก็ ก็มีสิมีผู้รวยหลายเนาะพี่น้องเนาะ
นี่นะคะปลูกต้นไม้
แล้วบัดนี้
เราเอา
อืมกลับมาบ้านลูกเมียถามว่าเป็นหยังคือจั่งซั้นคือ
อันนี้ลงมันสิดีกว่าเด้ เราเอาอันนี้ลงมันจั่งสิบ่หา
อั่นได้เงินน้อยแท้นี่ล่ะคือจั่งผมเว้านี่ล่ะพี่น้อง
แต่ตาย
อืม ท่านก็มันได้ห้าง ท่านก็ เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่คนสี่ห้าคนเฮ็ดสองคนอีกซุมหนึ่งเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆคือจั่ง
เออไปซื้อเขากินได้
บ่พอใจหยัง ถ้าบ่พอใจหยังมานำหมู่เฮ็ดหยัง
ไปกินได้หยัง
กินอย่างกินว่า
แต่ว่ามีปัญหาในครอบครัว
โอ้ยไปเห็นผัวอีตายลงหอดเฟซ
แล้ว ก็คือบ่พักผ่อนคือว่าหยุดมา
แพง
มาเฟียมา
บ่แล้วไปไหม
อั่นเฮ็ดนำหมู่ก๊อกๆแก๊กหมู่เฮ็ดเวียกเนาะ
มันเป็นให้น้องมาเสีย
อืม
คนมายังคนไต่
ประมาณนั้นแม่นบ่พี่น้อง
เอาเขาส่งมาให้ทางไปรษณีย์ก่อน
อั่น
สั่งมาบ่เท่านั้น
มาจ่มให้หมู่ฟังคือจั่งไปหาเสียง
เอาราคาส่ง
คือจั่งไปหาเสียง อั่น อั่น ตัวแทนราษฎร ยังหาเสียงผู้ใหญ่บ้านนี่พี่น้อง บ่เฮ็ดงานเวียกหยังแต่ว่าปัญหาครอบครัว
มันได้ไปหาหอดอีเถิด
ก็เออสิไปเว้าช่วยดอก แม่นบ่ เมียมันเป็นอิหยังบัดถามไปเว้าช่วยไปเอาเปรียบเขาบัดนี้ทางผัวทางเมียไปเอาเปรียบ
ซื้อมาใหม่เนาะไปตัก
เปรียบเปรียบผัวเมียบัดนี้
เกาะรถเนาะ
เอ้ยก็อย่าก็ไปไกล่เกลี่ยช่วยแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าเป็นคนละครอบครัวก็ ไปเอาเปรียบเขามันแม่นแหล้วไปเว้าพาสิพาไปเว้าเอาเปรียบเขามันบ่ถูกเดะพี่น้องเนาะ
หัวของสีขนตกมาทางไหน
จะไปตกนะ
ต้องไปเว้าให้ ไปเว้าช่วยก็ไปเว้าให้ บ่ได้ไปเอาเปรียบกันระหว่างคนทั้งสองกลุ่มสองทางแม่นบ่พี่น้อง
เก็บ
แล้วก็จั่งสิได้ช่วยกันแม่นบ่คันสิให้กันช่วยต่อแม่นบ่ สิจ้างกันต่อแม่นบ่
มาถนนเถอะ
ประมาณนั้นเดะครับ
อย่างนั้น
คัน ก็หาทางออกเนาะหาวิธีที่จะช่วยกันแล้ว
เปลี่ยนใจห้าเปลี่ยน
อั่น บัดนี้ไปเว้าอิหยังแหน่ล่ะ อือ มันก็เป็นทรงขี้คร้านพอรู้จักเรื่องซี้แล้ว บ่เฮ็ดเวียกเดะบัดผู้ลางคนผู้ลางคนก็ยังเอาต่อแล้วรวยหลาย
เดิน เงินฝากเครื่อง
ลางอ้ายก็เอาเฮ็ดล่ะบาดเฮ็ดเป็นเฮ็ดล่ะบาดลางอ้ายลาง ลางลางนางอะ
ไอ้ว่าหาลงมาแค่ครึ่งเดือนไหม มานี่ ไอ้ว่า ไอ้ว่าถามเนี่ย
คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเออ
ว่า ขึ้นไปเลยนะ
ก็ขอ อ่า
ว่า
คำแนะนำนำผู้กับผู้ใหญ่ที่ อ่า
ถ้าโดนมา
อาบน้ำร้อนมาก่อนเนาะพี่น้องผ่านเรื่องราวจั่งซี้มาก่อนเนาะครับเนาะ
สิบหามื้อเนาะเฮา
ผมก็เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเนาะครับเนาะ
แต่นี่จะจกสาก็บ่บ่หน่อยสิจกบ่บ่
ก็ขอคำ แนะนำนำเนาะ เนาะเนาะพี่น้องเนาะ
ตกซ้ายอยู่ใส่ตกซ้ายอยู่ใส่
ตีเขาเงินไว้ให้ วางได้ไดจกแล้วบ่ว่านะ
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
อยู่หน้าประเสริฐปะ
เออจกแล้วบ่แน่ ใช้เงินมาสองพัน
ตั้ม
อั่น หนังหมูแซ่บแซ่บเลยพี่น้องแจ่วบองก็แซ่บครับ กินข้าวมื้อนี้ แซ่บแซ่บพี่น้อง